โลกเขียนหนังสือให้ฉันได้อ่าน ตั้งแต่วัยเยาว์แม่น้ำที่ไหลผ่านบ้านเก่า ยังรินสายมา นาฏกรรมชีวิตทุ่งนาป่าเขาจนเดินเข้าเมืองมา ฉัน อ่าน จนขึ้นใจ โลกเขียนชีวิตให้ฉันได้เขียน โลกที่เป็นไปจากสายตามาสู่หัวใจ จนปลายปากกาผ่านท้องนามาผ่านเมืองเรื่องราวมากมายยังรินสายเข้ามา ให้อ่าน ให้คิด จิบแดดเช้าเฝ้ามองชีวิตด้วยดวงตาดวงที่สามค้นนิยามความหมายชีวิตด้วยหัวใจห้องที่ห้ากลั่นอักษรชีวิตขีดเขียนเป็นยานข้ามเวลาจนกว่า จะถึงหน้าสุดท้าย
จนกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ บทเพลงค่ะที่คุณพยัคฆ์ภูมิชัยนะคะ ตั้งใจกลั่นออกมานะคะ เพื่อขอบคุณนักเขียนทุกท่านนะคะ แล้วก็ศิลปินทุกคนค่ะ และแน่นอนค่ะ มีผลงานรวมเพลงนี้นะคะ ในชื่อเดียวกันนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่มีผลงานเพลงเท่านั้นนะคะ แต่เป็น box set นะคะ ที่รวมทั้งผลงานวรรณกรรม แล้วก็ผลงานเพลงด้วยนะคะ การรวมตัวกันในครั้งนี้นะคะ อย่างช่วงที่แล้วที่บอกก็คือในกลุ่มสโมศิลป์นะคะ ซึ่งกลุ่มสโมศิลป์เนี่ยเราได้ยินชื่อมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
นะคะ พี่พยาค่ะ รวมตัวกันศิลปินหลากหลายแขนงมากเลย จุดเริ่มต้น ขอให้เล่าให้ฟังสั้นๆนิดนึง
จุดเริ่มต้นมันมาจากการ เขียนงานอัลบั้มหนึ่งชื่อชื่อจรัญในดวงใจเพื่อรำลึกถึงพี่จรัญ ผมก็ทำเองทั้งหมดแล้วก็เชิญเพื่อนพี่น้อง มาถ่ายทอดด้วยใจเพื่อคารวะพี่จรัญ
อืม ค่ะ
เอ่อมันนำมาสู่เป็นคอนเสิร์ตสามสิบห้าปีโฟกซองคำเมืองจรัญในดวงใจที่ ศูนย์วัฒนธรรมหอใหญ่
ค่ะ
เมื่อปีห้าห้า
ค่ะ
มันก็ต่อยอดไปโดยปริยายด้วยว่าสามสิบห้าเพลงที่เราเลือก ก็ไปขอเพื่อนพี่น้องสาย จิตรกร เลือกเลือกจากเพลงอยากอยากเขียนบันดาลใจจากเพลงไหนก็เขียนภาพ
ค่ะ
จัดแสดงกันที่ ที่หอประชุม กลุ่มสหภาพของอาจารย์ธีรภาพ ก็ส่งภาพเข้ามาด้วยอีกสามสิบห้าภาพ
อืม
มันก็คือกลายเป็นว่ามันเป็นเริ่มว่า เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ
โดยโดยความตั้งใจจริงๆแล้วก็คือมันเริ่มมาจากเพลงนั่นแหละ แต่ที่มันมาถึงวรรณกรรมได้ส่วนหนึ่งก็คือ อย่างที่อังคารบอกว่ามีวันหนึ่งศิริวรแก้วการ ซึ่งเป็นนักเขียนเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ผจญภัยด้วยเชิญผมไป ไปเล่นในงานเปิดตัวหนังสือเขาโลกประหลาดในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ความเศร้า
ของความเศร้า ผมแต่งเพลงจากหนังสือเพื่อไปไปเล่นในงานนั้น
อืม
บังเอิญว่าเพื่อนพี่น้องก็ ให้แรงบันดาลใจต่อเขียนให้ผมหน่อยเขียนเล่มนี้บ้างสิอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยต่อยอดจากการพูดคุย ก็มันทำให้ความเป็นสโมศิลป์เห็นชัดว่าเนี่ยศิลปะสองทางซึ่งกันและกันเอ่อเราสามารถเกาะเกี่ยวศิลป์ จากแขนงหนึ่งมาเป็นอีกอีกแขนงหนึ่งที่เราถนัดได้
ค่ะ ถามที่คุณศิลานะคะเอ่อเราเคยได้ยินเพลงนะคะที่ได้แรงบันดาลใจจากวรรณกรรมงานเขียนนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ดคำสั้นๆอย่างนั้นไหมคะค่ะแต่ว่าสำหรับอันนี้พิเศษแล้วก็แตกต่างจริงๆ
ครับผม ครับผมอันนี้จะเป็นการถอด concept ของหนังสือออกมาการมองหนังสือนั้นตั้งเล่มแต่ว่าที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการหยิบ
ค่ะ
บางถ้อยคำบางส่วนบางวาทกรรมบางบางวรรคมาใช้ซึ่งเป็น เป็นส่วนที่มันไพเราะหรือมันกินใจอย่างอย่างเรารู้จักกันดีอย่างเพลงอะไรรักอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แม้นมีปีกโผบินได้เหมือนนกนะก็มาจากหนังสือของศรีบุรพา
ค่ะ
สงครามชีวิตนะฮะ ก็มีการใช้อย่างนั้นนะและที่จริงเนี่ยเอ่อนักแต่งเพลงหลายๆคนก็เป็นนักเขียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รุ่นเก่าหน่อยอย่างคุณ สุรพลโทนวนิกก็ใช่นะฮะคนแม้กระทั่งลุงอาจินก็ยังเคยเขียนเพลง
ค่ะ
ครับผมรุ่นใหม่ๆที่เห็นชัดก็คือ พี่หงาสุรชัยจันทิมาธรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ คุณคานคะ ครั้งนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันนะคะถือว่าครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยแหละเพราะว่าไม่ใช่แค่ผลงานวรรณกรรมเพียงเล่มเดียวนะคะมีหลายเล่มเลยสำหรับคุณอังคารคิดว่าการรวมตัวกันแบบนี้นะคะจะสร้างสีสันให้กับวงการทั้งวงการเพลงแล้วก็วงการวรรณกรรมยังไงบ้าง
ผมว่าโดยโดยส่วนโดยส่วนตัวผมค่อนข้างเชื่อนะว่า กลุ่มก้อนทางทางความคิดของคนที่ใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
จะจะสามารถแชร์กันได้นะก็เหมือนก็เหมือนเพลงกับหนังสือชุดนี้ฮะก็คือมันเกิดจากความสัมพันธ์ฉันเพื่อนฉันพี่ฉันน้องที่ที่ที่
ค่ะ
ความรักในการอ่านการเขียน นำพาเรามาเจอกันเสร็จแล้ววันหนึ่งเราก็
ค่ะ
ทำกิจกรรมร่วมกัน พี่พยัตมี ทักษะในการเขียนเพลงการทำดนตรี คือจะพูดง่ายๆก็คืออ่าทั้งหนังสือแล้วก็ก็บทเพลงเหมือนเหมือนที่สุเมธบอกนะมันมันมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วมันมันเป็นทักษะของการใช้ภาษาเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นเพียงแต่หนังสืออาจจะไม่มีไม่มีไม่มีท่วงทำนองเหมือนบทเพลง
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน บทเพลงก็ใช้ใช้ตัวหนังสือใช้จินตนาการแบบเดียวกับที่กวีหรือนักเขียนใช้ใช้ในการเขียนหนังสืออยู่แล้ว
ค่ะถามทั้งพี่สุเมธและพี่พยัตขอที่พี่สุเมธก่อนเพราะว่าพี่พยัตเองและพี่สุเมธเองก็คืออยู่ในวงการเพลงนะคะมายาวนานแล้วพี่พยัตก็เคยอยู่เบื้องหลังต้องตอบโจทย์การตลาดสำหรับเพลงแบบนี้พี่สุเมธโอกาสแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับผู้ฟังยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไม่เคยอ่านหนังสือฟังเพลงก็อาจจะมีแรงบันดาลใจที่จะอ่านหนังสือ
อืม
คนที่ เอ่ออ่านหนังสือแล้ว ก็อาจจะมีความสุขในการฟังเพลงมากขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็มันก็เกี่ยวข้องกันนะฮะมันเกี่ยวข้องกันแล้วก็เอ่อถ้าเกิดจะพูดถึง ตรงนี้นะฮะ มันเป็นเป็นเรื่องของการเขียนทีนี้คนที่รักการเขียนรักการร้องเพลงหรือแม้แต่นักร้องเนี่ยผมก็อยากจะให้นักร้องที่ผมอย่างอย่างผมไปเป็นโค้ชหรือเป็นไกด์อะไรพวกนี้มาเนี่ยฮะอยากให้นักร้องรุ่นหลังๆได้อ่านหนังสือ
ค่ะ
นะฮะก็ก็จะเป็นอะไรที่มันจะจูงเข้าหากันซึ่งก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะฮะว่าอยากจะให้อ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็เผื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองจากนักร้องมาเป็นนักเขียนด้วย
ค่ะ ค่ะพี่พยัตคะความหวังของพี่พยัตในการทำงานในครั้งนี้เพราะดูเหมือนว่าที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยยากนิดนึงนะคะกับการทำงานที่จะต้องตอบโจทย์การตลาดอยู่ตลอดเวลาแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าผลตอบรับจะค่อนข้างน่าชื่นใจเลยสำหรับคนในวงการวรรณกรรมและวงการเพลงด้วยกันนะคะ
ครับก็ <coughs> ขอโทษครับจริงๆที่ผ่านมามันก็คือ คนเรา อยู่ได้ด้วยการกินข้าวจานเดียวแหละ
ค่ะ
ผ่านการตลาดผ่านอะไรมาสุดท้ายผมก็ยังกินข้าวจานเดียวทำอะไรที่ตัวเองจะมีความสุขขึ้นสิ่งนี้มันคือก่อตัวอยู่ในใจตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
อืม ค่ะ
ออกจากบ้านก็มาทำเพลงกับแก้วลายทอง มาเจอพี่พี่บุญศักดิ์ละครพล ทำเพลงออกไปตะเวนในนามมัชรีดนตรีกวีสัญจรไปตามมหาลัย พี่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็ไป ไปร่วมเป็นวิทยากรด้วยบางครั้งไพวรินทร์ขาวงามศักดิ์สิริมีสมสุขเราสลับกันไป ผมอ่านหนังสือมาแต่เด็กผมจำได้หนังสือแปลตอนป
ค่ะ
สาม อ่านทุกอย่างพ่ออ่านฟ้าเมืองทองพี่สาวอ่านนิยาย มันอยู่ข้างในวันหนึ่งเราได้มีโอกาสออกมา กลายเป็นแค่ไอ้นักดนตรีโง่ๆยังคิดอะไรไม่เป็นแต่มีรักการอ่าน
ค่ะ
ตะเวนไปพวกนั้นมันซึมซับมันเห็นว่าแง่งามการเขียนคมวิธี ภาษาของตัวเอง มันทำให้เราอยากผมก็สะสมตรงนั้นมาแต่วันหนึ่งพอ พออยู่ในธุรกิจเพลงบางทีมันอาจจะ บางทีเรื่องงดงามนะศิลปะมันมีคุณค่า
ค่ะ
แต่ศิลปะเนี่ย มันไม่ค่อยเป็นมูลค่า
ค่ะ
แต่เราก็ยังอยากทำสิ่งนั้นเพราะว่า <laughs> เราก็สร้างคุณค่าสร้างมูลค่าจากทางอื่น ก็อยากเปิดพื้นที่เล็กๆว่า ศิลปะที่ คนทั้งหกเจ็ดสิบล้าน
ค่ะ
มันต้องมีคนบ้างแหละที่มาให้กำลังใจเรา ก็เปิดพื้นที่เล็กๆแล้วก็พยายาม
อืม
ใช้ศาสตร์และศิลป์ที่ตัวเองอยากมุ่งไป
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมศิลป์สโมสรสนใจนะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสโมศิลป์นะด้วยการสนับสนุนอ่ะอย่างผลงานนี้จะทำยังไงคะ
ก็จริงๆทาง Facebook นะครับก็จะมีเพจของสโมศิลป์อยู่
ค่ะ อ่าฮะ
สามารถเข้าไปตรงนั้นได้ไป ไปสั่งซื้อทาง in inbox
ค่ะ
ทางกล่องข้อความหรือว่าจะเข้าไปดูว่าเรามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างก็จะแจ้งไว้ในนั้น
อืมก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีก
ครับ
มากมาย
หรือจะแอบไปดูว่าผมคิดอะไรบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็หกสายลายดอกภาษาไทย
อืม
ก็เข้าไป ไปดูได้ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไร
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับศิลปินหลากหลายสาขาค่ะความตั้งใจของทุกคนนะคะก็คือถ่ายทอดผลงานนะคะที่มีแง่งามสู่ผู้ชมผู้ฟังนะคะแล้วก็ผู้อ่านค่ะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
ศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เด็กน้อยในทุ่งความฝัน บินตามปีกผีเสื้อไป บินไปยังดอกไม้แค่ตามประสา ไม่ได้มีแผนการใด แต่แบกเอาไว้ที่บนบ่า ในดวงตามองหาแค่เพียงดอกไม้ ไขว่คว้าไขว่คว้าได้มา